ไปต่อกันที่ทางเทศบาลนครหาดใหญ่จัดกิจกรรม Big Cleaning Day นะครับถนนโชคสมาน ห้า ตลาดรถไฟเพื่อเป็นการยกระดับความสะอาดเมืองนะครับสร้างภาพลักษณ์ที่ดีหวังนะครับจะให้เป็น Green City ไปติดตามรายละเอียดครับ และวันนี้นะครับ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศบาลนครหาดใหญ่โดยการนำของนายณรงค์พร ณ พัทลุงนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่หรือว่าท่านนายกแป้นพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเลขานุการนายกเทศมนตรีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่นะครับจัดกิจกรรม Big Cleaning Day บริเวณถนนโชคสมาน ห้า ในพื้นที่ตลาดรถไฟใกล้สถานีชุมทางหาดใหญ่ เป็นการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบครับกำจัดขยะเศษสิ่งปฏิกูลและสิ่งสกปรกต่างๆที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขอนามัยของประชาชนตลอดจนยกระดับภูมิทัศน์เมืองหาดใหญ่ให้มีความเป็นระเบียบสะอาดน่าอยู่มากยิ่งขึ้น โดยเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ระดมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ร่วมกันปฏิบัติงานพร้อมนำรถฉีดน้ำแรงดันแรงดันสูงนี่นะครับมาฉีดล้างพื้นผิวถนนและมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดบริเวณทางเท้าจุดจำหน่ายอาหารพื้นที่โดยรอบตลาดและพื้นที่ที่มีการสะสมของขยะ นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ นายกแป้นนะครับบอกว่าเทศบาลมีความตั้งใจในการพัฒนาเมืองหาดใหญ่ให้สะอาดสวยงามและมีสิ่งแวดล้อมที่ดีเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนทั้งในด้านสุขภาพความปลอดภัยและภาพลักษณ์ของเมือง โดยกิจกรรม Big Cleaning Day ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานพัฒนาเมืองในระยะยาวที่จะมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่สำคัญของเมือง นอกจากนี้เทศบาลยังส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลความสะอาดบ้านเมือง โดยหวังว่าจะเกิดจิตสำนึกสาธารณะในการรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสะอาดของพื้นที่สาธารณะอย่างยั่งยืนครับ กิจกรรม Big Cleaning Day ในครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชนและส่งเสริมภาพลักษณ์ของหาดใหญ่ในฐานะเมืองศูนย์กลางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของภาคใต้ที่มีความสะอาดปลอดภัยและน่าอยู่สำหรับทุกคนครับนั่นคือกิจกรรมที่ จะค่อยๆกระจายไปทุกๆจุดนะครับในเทศบาลนครหาดใหญ่ ในหลายๆชุมชนเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ใครได้ประชาชนเป็นคนที่ได้โดยตรง คนในชุมชน การปรับภูมิทัศน์ การจัดถนนหนทาง โดยเฉพาะบริเวณที่มีการ เก็บขยะวางขยะที่มีการสะสมมานานนี่นะครับ บางทีพื้นที่ในชุมชนที่เราเห็นเนี่ยมีการจัด วางขายของขยะสะสมเป็นพื้นที่ที่เราเห็นกันอยู่เป็นประจำ ในการลงครั้งหนึ่งในการช่วยเหลือกัน เพราะว่าเป็นพื้นที่สาธารณะเราคนหาดใหญ่ คนในพื้นที่เราก็เป็นคนที่มีส่วนที่จะใช้ในพื้นที่สาธารณะ เราลุกขึ้นมาช่วยกันนะครับ จะได้ไม่ต้องเป็นภาระของคนใดคนหนึ่ง เมืองหาดใหญ่จะได้สะอาดครับ เพราะว่าหาดใหญ่เป็นเมืองเศรษฐกิจ ต้อนรับนักท่องเที่ยวของคนในพื้นที่ชาวบ้านคนที่อยู่เองก็มีความสุขด้วยนะครับ